โอเค ก็สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ datapack Mob Farming Machine ในวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตตัว Mob Farming Machine ให้มันหายแหลก หรือว่าแหลกน้อยลง เพราะว่าตัวเก่ามันแหลกมาก โดยของที่ต้องใช้ก็จะมีประมาณนี้ มีลัง มีโต๊ะคราฟ แล้วก็อุปกรณ์ประมาณนี้ เราก็เอาลังวางแล้วก็โต๊ะคราฟโยนแบบนี้เลย เราก็จะได้โต๊ะคราฟมาแบบนี้ นี่ แล้วก็วางลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาดาบหินวางไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาหินล้อมรอบแบบนี้ แล้วก็เอาดินปืนใส่ไปหมดเลย แบบนี้ โอเค ประมาณนี้ ก็จะกลายเป็น Mob Farming Machine ออกมา ซึ่งตัวของเจ้านี่มันก็วางได้ปกตินี้เลย ไม่ต้องมีสิ่งก่อสร้างอะไรก็ได้ แล้วก็เลือกเมนูได้เลย ก็จะมีเลือกมอน มีระยะทาง มีวิธีการฆ่า แล้วก็มีจำนวนมอน แล้วก็เลือกเป็นแบบ อ่า นี่แล้วนะ นัส แล้วก็เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบ บล็อก ที่การฆ่าก็เป็นแบบฆ่าไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ limit ก็ทั้งหมด สิบ ตัวประมาณนี้ โอเค เราก็มาลอง test ดูประมาณนี้ อ่า เราก็ summon ออกมาก็ตายหมดเลย แต่ว่าถ้าอยากให้มันได้ประสิทธิภาพแบบให้มันทำงานหนักก็ใช้เป็นในส่วนของตัวนี้ ตัวเครื่อง ไอตัวสิ่งก่อสร้างจะสร้างอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย แต่สิ่งสำคัญอยากให้มันมีประมาณ สามคูณสาม ด้านหลังแบบนี้ เราก็มาเลือกเหมือนเดิม เราก็จะเป็นไก่แล้วนะ ในการฆ่าก็เป็นแบบเผา ระยะทางก็ ยี่สิบ บล็อก ลิมิตก็ประมาณ สิบ ตัว เราก็ลอง นี่ นี่มันอะไร อ๋อ นี่มัน iron golem อ่ะ ไก่อยู่ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ เกิดตายกันหมดแล้วก็มีเนื้อไก่อะไรหล่นลงมา ก็จะเลือกเป็นตัวของ iron golem มั่ง อ่ะ แบบนี้ โอเคเนี่ยให้มันเข้ามาตาย แล้วเราก็ปรับวิธีฆ่าเป็นแบบเลือดเหลือหนึ่ง มันจะตายไวขึ้นประมาณนี้ แต่ว่าจะมีบางตัวที่มันอยู่นอกเขตแล้วก็ปรับระยะ ออกเป็นสัก ห้าสิบ บล็อก แบบนี้ เลือดเหลือหนึ่งแล้วก็ปรับเป็นเผาก็ได้อย่างนี้ เออ ก็จะได้เหล็กมาประมาณนี้สำหรับก็ให้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในแพ็กหน้า